ก็จะประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมรายการกระจกกรรมทราบนะคะ ที่บ้านเพชรบำเพ็ญจะมีการสวดมนต์ สวดพระธรรมของพระพุทธเจ้าคือพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรร้อยแปดจบนะคะ เราจะได้มารู้ความหมายในธรรมจักรว่า ทำไมแม่ชีถึงอยากให้ทุกคนสวดนะคะ อย่างอย่างอย่างแรกเลยคือคำสอนของพระพุทธองค์ที่ท่านตรัสรู้แล้วสั่งสอนผู้อื่นที่บรรลุธรรมเลยเนี่ยคืออัญญาโกณฑัญญะนะคะในเรื่องของเอ่อความเห็นนะคะความเห็นที่ถูกต้อง เอ่อ ความโกรธนะคะที่เจือปนไปด้วยเอ่อความพยาบาท แล้วก็การการการใช้วาจาที่เสียดสีทิ่มแทงนะคะ แล้วก็การประกอบอาชีพที่ไม่ใช้สัมมาอาชีพหรืออาชีพที่สุจริตแล้วก็ ความเพียรนะคะมีต้องมีความเพียรไม่ให้บาปเกิดขึ้นกับใจแล้วก็ มี การเลี้ยงชีพนะคะ การหาเลี้ยงคือเลี้ยงชีวิตนะคะเลี้ยงชีวิตด้วยความไม่เบียดเบียนการหาเลี้ยงชีวิตนะคะด้วยการไม่เบียดเบียนตัวตัวเองแล้วก็สติแล้วก็มีปัญญานะคะ ในในแปดข้อที่เป็นหนทางของความเจริญเนี่ยไม่ใช่คิดว่าพวกเราคงเกิดกันมาหลายภพหลายชาติเราคงไม่มีโอกาสได้สวดมนต์ บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในครั้งเดียวร้อยแปดจบนะคะอย่างที่หนึ่งคืออยากจะบอกว่าอานิสงส์ของศีลที่เรามาสวดนะคะ ที่เราจะได้แน่ๆเลยคืออานิสงส์ของศีลนะคะ ในในศีลแล้วก็คือกายและวาจาที่เป็นปกติ ในขณะที่เรานั่งสวดเราคงไม่ได้พูดเพ้อเจ้อส่อเสียดใครหรือทำร้ายใครนะคะแล้วก็เราจะได้สมาธินะคะในการสวด โดยที่มีหนังสือ ตาเราจดจ่ออยู่กับตัวหนังสือทำให้เกิดสมาธิ แล้วก็มีปัญญานะคะเข้าใจว่าพระองค์ สอนอะไรพระองค์ตรัสรู้อะไร นะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในความเห็นนะคะในในความเห็นที่ที่ถูกต้องนะคะที่ที่เรียกว่า สัมมา ทิฏฐิเนี่ยอย่างพวกเราโดยโดยเฉพาะแม่ชีเอง แม่ชีทำร้ายพ่อแม่แล้วก็คนใกล้ชิด ด้วยความโกรธนะคะเป็นความเห็นผิดที่ที่คิดเองจบเอง ทีนี้พอมีโอกาสได้มาท่ามาสร้างสำนักแม่ชีก็อยากให้ทุกคนมาล้างอะค่ะ มาล้างมลทินที่เคยเกิดขึ้นด้วยการสาธยายพระธรรมของพระพุทธเจ้าในร้อยแปดจบ เราจะได้อานิสงส์นะคะอย่างที่หนึ่งคือเราได้ศรัทธานะคะเราได้วิริยะคือความเพียรที่จะสวดไปด้วยกันจนครบร้อยแปดจบ เราจะมีสตินะคะในการสวดที่สติคือความไต่ตองและรู้สึกตัวว่าสิ่งที่เราตัวเราเราสวดเนี่ยเป็นธรรมเป็นพระธรรมของพระพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานะคะ พระพุทธเจ้าจะอยู่ใกล้ชิดเรามาก ถ้าถ้าถ้าเราเข้าใจในสิ่งที่ท่านสอน สมาธินะคะ คือความตั้งใจมั่นที่จะทำให้การสวดธรรมจักร ร้อยแปดจบเนี่ยสิ้นสุดลง แล้วก็ เราจะมีปัญญารอบรู้นะคะ แล้วก็ได้ได้ความสามัคคีแม่ชีคิดว่าโอกาสดีๆอย่างนี้เนี่ย สถานที่ที่แม่ชีเตรียมไว้นะคะ ก็คือเตรียมไว้ ทุกศาลานะคะ ทุกศาลา เราเราเราจะใครมา เริ่มเริ่มแรกใครมาก็จะ ถ้าศาลานี้เต็มก็จะไป อีกศาลาหนึ่งแล้วก็มีสามศาลาค่ะ มีศาลาหลวงพ่อ สมปรารถนาคือพระประธานเป็นพระที่ปางปฐมเทศนาคือปางที่ตรัสรู้นะคะ ด้วยธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เทศนาธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ศาลาที่สองนะคะคือสัญญาศาลากตัญญูตา คือ เป็นพระประธานที่อยู่ในโบสถ์วัดพิชัยญาตินะคะ แล้วก็ศาลาที่สาม คือศาลาหลวงพ่อนิน ที่มีสีดำทั้งองค์นะคะ มีทั้งสามศาลาเราอาจจะแยกกันนะคะเราอาจจะแยกกันสวด พร้อมกันในเวลาเดียวกัน เมื่อสวดพร้อมกันในเวลาเดียวกันเราก็จะได้ครั้งละสามจบนะคะ ถ้าเราสวดสิบจบเท่ากับเราได้สามสิบจบนะคะถ้าเราสวดยี่สิบจบเท่ากับเราได้หกสิบจบ ถ้าเราสวด สี่ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเราจะคูณด้วยสาม นะเวลาที่สวดก็คงจะ ไม่ไม่น่าจะใช้เวลามากก็ก็จะได้อานิสงส์กับตัวเรานะคะอย่างที่หนึ่งศีลบริสุทธิ์อย่างที่สองความเพียรที่จะเราเราจะมาสาธยายพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยโอกาสที่จะมี ต้องบอกว่า โอกาสที่เราจะมาทำจริงๆอ่ะเราแทบจะไม่มีแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเรารู้ว่าการสาธยายนี้จะทำให้เราเกิดเราได้อานิสงส์ในความศรัทธานี้เนี่ยต้องมาค่ะ ต้องมาเพราะว่าในในส่วนตัวแม่ชีเองแล้วเนี่ย ในชีวิตฆราวาสแม่ชีสวดธรรมจักรแทบจะตลอดเวลานะคะ จนจนทำให้ ชีวิตถูกบีบเข้ามาในเส้นทางธรรม แล้วเข้าใจ แล้วเข้าใจในศีลห้าเข้าใจในมรรคมีองค์แปด ต้องเรียกว่าแตกฉานพอสมควรนะคะในในส่วนที่ท่านจะมาทางเราก็ จะจัดเตรียมนะคะจัดเตรียมอาหาร ใครจะพักก็ไปนอนนะคะใครอยู่ก็สวดไปแต่ว่าไม่ให้เสียงสวด จบนะคะไม่ไม่ไม่ให้ขาด ไม่ไม่ไม่ให้เสียงสวดขาดหายจะมีคนเป็นต้นเสียงแล้วก็สวดไปจนครบแล้วร้อยแปดจบ ตอนนี้ประชาชนที่ที่สมัครเข้ามาก็มีจากประเทศลาวนะคะ สมัครเข้ามาสวดมนต์ด้วยประมาณ สามสิบ คน ท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครที่จะเข้ามาสวดมนต์ก็เชิญนะคะ ในวันพระสิบห้าค่ำของแต่ละเดือนในพรรษานะคะ เดือนหน้าก็จะมีดูว่าวันที่เท่าไหร่ที่ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำที่บ้านเพชรบำเพ็ญก็มีสวดมนต์สร้างกุศลให้ตนเองนะคะ สร้างกุศลให้เกิดขึ้นกับตนเองโดยการสาธยายพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ในในในคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ที่เรียกว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย คือท่านไม่ได้เทศ ท่านไม่ได้เทศ แปดหมื่นสี่พัน เรื่องนะคะ ท่านเทศเรื่องเดิมๆ แปดหมื่นสี่พัน ครั้งนะคะ รวมกันมีความไม่เที่ยงของไตรลักษณ์นะคะ มีอนันตลักขณสูตร มีธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แล้วก็มีหลายๆอย่างที่เรียกว่าคัมภีร์นะคะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เป็นพระธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เชิญชวนนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ทางทางบ้านเพชรบำเพ็ญมีเครื่องดื่ม มีอาหารเลี้ยงท่านตลอดจนฝ่าจะจบนะคะ จนฝ่าจะจบอาทิตย์นั้นเราจะไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะคะ เราจะสวดมนต์อย่างเดียว ก็ประชาสัมพันธ์เพื่อทราบร่วมกันนะคะ ถ้าต้องการที่จะมีที่พักก็แจ้งทางบ้านเพชรบำเพ็ญนะคะ เราจะได้เตรียมที่พักไว้ให้ท่านว่าท่านจะมากันกี่คน เจริญธรรมค่ะ